สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับ คือเรื่องอะไร เป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับ อะไรกำลังจะได้รับอะไร เป็นข่าวดีๆ เรื่องอะไร จะเป็นอย่างไร เรามาดูพลังงานตัวคุณ พระแม่อุมา คุณเป็นคนที่เก่ง แกร่ง กล้าได้ กล้าเสีย กล้าเสี่ยง ไปแลกมามีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะทำเหมือนอะไร ที่จะทำอะไรลงไปต้องได้ ต้องสำเร็จสมหวัง มีความมานะพยายามอยู่ในตอนนี้ คุณมีเป้าหมาย มีความมุ่งมั่น เรียนรู้พัฒนาตัวคุณเองอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เก่งแกร่ง หมายเลขสาม หรือไม่คุณก็เกิดปีขาน รจนากับสังทอง หมายเลขยี่สิบ คุณทำตามความคิดเนี่ย บนเส้นทางที่ชีวิตที่คุณกำหนดได้ คุณทำอะไรด้วยความเชื่อมั่น อันนี้ก็มีความมุ่งมั่น เชื่อมั่น อยู่ที่อยู่ในใจคุณ ที่คุณไม่บอกใคร โครงการวางแผนไว้อยู่ในใจ คนอื่นไม่รู้ ไม่เข้าใจหรือคุณอ่ะเป็นคนที่ชอบทดลองค้นคว้าเรื่องราวที่แปลกใหม่ ที่ทำให้คนอื่นแปลกใจได้ตลอดเวลา เทพธิดาแมงป่อง หมายเลขสิบสอง หรือไม่ก็เกิดราศีพิจิก หรือเกิดเดือนพฤศจิกายน ดูคุณอดทนนะ เนี่ยเพราะพลังงานอดทนมุ่งมั่นมากมายที่ผ่านมา พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน อดทนต่อความเจ็บปวดปัญหาต่างๆได้อะ ด้วยความมานะพยายามของคุณอะอดทน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณอดทนต่อสู้ เรียนรู้ศึกษา เดินไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ เทพพฤหัสบดี ด้วยความดีความอดทนความมานะพยายามเนี่ยกวางทอง ความดีความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ ความรอบคอบ ความคิดพินิจพิจารณาของคุณนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวัง ดังที่คุณคิดเนี่ย ที่คุณคิดวางแผนไว้ แล้วก็ย้ำซ้ำคุณจะทำได้ดังที่คุณคิด หรือคุณกำลังทบทวนศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา และปัจจุบันเพิ่มความมั่นคงไปในอนาคต หรือคุณกำลังศึกษาเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อให้คุณสมหวังสมปรารถนา เพราะบรรลุเป้าหมาย หนุมานกับนางเบญจกาย คุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว ความมุ่งมั่น ความอดทน นะมีความรับผิดชอบ คุณถ้ามองดูเรื่องงาน คุณทำเนี่ย คุณทำงานได้ทุกตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและทำได้ดีอย่างไม่มีที่ติ คุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วได้ดังที่คิด ให้ให้พบบรรลุเป้าหมายได้อย่างที่คิดไว้ให้รวดเร็วอะ แต่ค่อยคิดค่อยแก้ไข เพราะดูดูเหมือน เนี่ย คุณสามารถทำตามที่ความคิดไว้ได้ แต่ดูเหมือนต้องอดทนอะ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ แต่ก็คุณจะบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ แต่ดูเหนื่อย ดูยาก ดูลำบาก แต่ก็จะทำได้นะย้ำซ้ำ ขงเบ้งนี่ก็บรรลุเป้าหมายที่คิดที่ตั้งใจไว้ทำได้ แต่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ดังที่คุณตั้งใจ เพราะในหัวข้อข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับ เรื่องราวที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณมุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งใจที่จะกระทำลงมือทำ นี่หมายเลขห้าหรือไม่เกิดวันพฤหัสบดี อันนี้หมายเลขยี่สิบห้า หมายเลขสองหรือไม่ก็เกิดราศีมังกรหรือเกิดเดือนมกราคม อืม พระพิฆเนศ ราชาโชค ความมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ดังที่คุณคิด คุณทำได้ ดังที่คุณปรารถนาจะเป็นข่าวดี เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ที่คุณจะได้รับ บรรลุเป้าหมายที่วางแผนไว้ ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ดูด้วยความมานะพยายามของคุณน่ะ คุณทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงิน ความมั่นคงต้องการปรารถนาความสำเร็จสมหวัง พระพรหมฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณจะสมหวัง เพราะใบนี้ก็ย้ำซ้ำพูดถึงว่าพระพรหมฤาษี เพราะมีผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณ คุณจะสำเร็จสมหวังดังที่คุณคิด คุณปรารถนา คุณต้องการ จะเป็นเรื่องราว เหมือนที่ดีอะ ไม่ผิดศีลผิดธรรม ผิดกฎหมาย ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ บรรลุเป้าหมาย หรือด้วยตัวคุณเองเนี่ย คุณมีความรู้มากมาย พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองได้ให้คนอื่นได้ เพราะนี่ก็ฤาษี อันนี้ก็ฤาษีคุ้มครองปกป้องคุ้มครอง ด้วยความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม สรุป ชีวิตคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณ เฉลิมฉลอง เทพธิดาพระจันทร์ หมายเลขสี่ หรือไม่ก็เกิดปีเถาะ อันนี้หมายเลขห้า หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี นี่ก็วันพฤหัสบดี ได้สำหรับ เทพพระอังคาร แม่หมอขออภัยค่ะ เสียงรถโฆษณา โฆษณาเสียงดัง เทพพระอังคาร ความอดทน ข่าวดีที่คุณจะได้รับเนี่ยกำลังจะได้รับ คุณจะบรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณตั้งใจ เพราะพยายามสามและทำกำกำหนดที่ทำตามความคิดบนวางแผนชีวิตที่คุณกำหนดไว้ได้จะได้เฉลิมฉลอง นะถึงมีอุปสรรคมากมาย คุณจะสมหวังบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้แล้ว ด้วยความอดทนของคุณ ด้วยความนิ่งพินิจพิจารณาศึกษาทบทวนทำความเข้าใจเนี่ย เทพพระอังคาร ความอดทนของคุณน่ะจะนำพาคุณจะไปบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้แล้ว คุณจะสมหวังแล้ว จะพบเรื่องราวดีๆ เป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับ ที่คุณจะสมหวังดังที่คุณคิดคุณตั้งใจไว้ ถ้ามองเรื่องงาน การงานของคุณที่คุณคิดคุณทุ่มเท เรียนรู้พัฒนาบรรลุเป้าหมายเงิน หรือเรื่องเงิน เพราะนี่ก็พูดถึงเงินงาน หรือถ้าบางคนบางท่านก็เป็นเรื่องความรัก ความรักที่แตกต่างที่ไกลที่ห่าง ความรักที่ไม่เข้าใจกัน กลับมาเข้าใจกันได้ เพราะเนี่ยเป็นความรักที่แตกต่าง แล้วด้วยความมุ่งมั่นของคุณ ความรัก แล้วคุณว่าคุณจะอยู่เป็นโสด นะมีความสุขกับความเป็นโสด แต่คุณจะได้เฉลิมฉลอง พบรักหรือความรักที่อยู่ไกลอยู่ห่างต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ผู้ใหญ่แนะนำให้ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เป็นข่าวดีที่จะเข้ามา คุณจะสมหวัง เพราะใบแรกสรุปมาเฉลิมฉลอง เพราะใบนี้พูดถึงพลังงานของคุณ ในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นนะตอนนี้ที่เป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับ ที่คุณต้องการ ที่คุณปรารถนา ที่คุณตั้งใจไว้ แล้วแต่ละคนละท่าน บางคนก็เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก มาบรรลุเป้าหมายที่วางแผน ที่คุณกำหนด ที่คุณอดทน ที่คุณรอคอย จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ด้วยความรู้ความเข้าใจ ได้ดังที่คุณคิดด้วยความอดทนของคุณเนี่ยก็เฉลิมฉลอง แล้วใต้สำรับนี่ก็พูดถึงความอดทนมานะพยายาม วิริยะอุตสาหะ นะในที่สุดคุณก็จะสมหวังด้วยการเดินทางไกล การติดต่อสื่อสาร แล้วเรามาดูว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับ คืออะไร ไพ่ยานโลกช่วยบอกที จะเป็นอย่างไร คุณทำอย่างไร เรื่องราวของคุณจะเกิดอะไรขึ้นอีก ว่างเปล่า สะพานบุญ เนี่ยที่คุณจากคุณไม่มีอะไรเป็นศูนย์ว่างเปล่าคุณด้วยบุญกุศลจะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายสำเร็จสมหวังเป็นสะพานให้คุณเป็นข่าวดีของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณบุญกุศลช่วยเหลือคุณ คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆข่าวดีโชคดี จะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แม่หมอจะเลือกมาเก้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ข่าวดีที่คุณจะได้รับเรื่องอะไร เรื่องงานเงินความรักชีวิตดูรวมๆเป็นอย่างไร แม่หมอขออภัยเสียงไก่เสียงรถ ผู้คุ้มครอง ตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องคุ้มครองความมั่นคงหรือด้วยตัวคุณความแข็งแกร่งความอดทนของคุณน่ะ บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ได้ ดูพลังงานคุณนี่ก็ก็มุ่งมั่นนี่ก็มุ่งมั่น แต่เป็นข่าวดีข่าวดีที่คุณจะได้รับสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองความมั่นคงของคุณนะความก้าวหน้า คุณจะก้าวหน้าไปกว่าเดิมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณที่คุณมุ่งมั่นที่คุณจะเดินไปน่ะ ที่คุณจะคิดที่ลงมือทำ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตความรักทุกอย่าง ผีผลัก ด้วยความเนี่ยบุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือผลักให้คุณสำเร็จสมหวังความก้าวหน้าขยับขยาย ชีวิตที่ดีขึ้น อึดอัด หรือถ้าคุณมีความอึดอัดเดี๋ยวแม่หมอเปิดให้หมด ผู้ควบคุมถูกควบคุม ยึดเหนี่ยวจิตใจ หนาวหนาวร้อนร้อน ใช้ความคิด ลองเสี่ยงลองทำลงมือทำ แล้วจะได้พบข่าวดีเรื่องราวดีๆชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เรื่องที่คุณคิดคุณอึดอัดคุณทำอะไรไม่ได้คุณมีสิ่งปกป้องคุ้มครองอยู่นะ ถ้ามองดูเรื่อง ข่าวดีอันนี้ก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวอดทน เอ่อ ความ ที่คุณคิดคุณจะทำอะไรลงไปเนี่ย ด้วยความยึดเหนี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีพลังงานที่ดีคอยผลักดันให้คุณต่อสู้ดิ้นรนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนี่ยคู่กับให้ความก้าวหน้าไปข้างหน้า ไม่อยู่แค่นี้ชีวิตคุณเป็นข่าวดีเรื่องราวดีๆผีผลักไปเนี่ยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือผู้คนผลักดันให้คุณ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หนาวหนาวร้อนร้อนหรือเรื่องราวที่คุณคิดคุณตัดสินใจความอึดอัด ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะใบนี้ก็พูดถึงความอึดอัด ถูกควบคุมทำอะไรไม่ได้ นะเหมือน ไม่ได้ดังที่คิดที่วางไว้ ไม่มี เหมือนกำลังใจแล้ว แต่คุณมีสิ่งที่คอยช่วยเหลือคุณ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยด้วยความยึดเหนี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความดีบุญกุศลเนี่ยเหมือนผีผลักสิ่งที่คุณมองไม่เห็นคุ้มครองเนี่ยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่เพียงแต่หัวใจคุณเหมือนทางออกเนี่ยของคุณน่ะความรู้สึกนึกคิดของคุณน่ะ ให้ให้มั่นคงถ้าบางคนบางท่านรู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้าทำอะไรไม่ได้ได้ดังที่คิดที่ต้องการดูอึดอัด นะให้ลองเสี่ยงลองทำด้วยความคิดของคุณเองนะตอนนี้ที่คุณเจอเผชิญคุณมีความรู้ความสามารถมากมายที่จะคิดได้ทำได้ นะมาจากความคิด ทุกอย่างอยู่ที่คิดความคิดความรู้ความสามารถของคุณลงมือทำแล้วจะพบข่าวดีสิ่งดีนะให้คุณลองแล้วคุณจะก้าวหน้าที่คุณยังคิดไม่ได้ความอึดอัดยังตัดสินใจไม่ได้เมื่อคุณทำสิ่งที่ดีแล้วถูกต้องแล้วนะ ยึดเหนี่ยวจิตใจในทางที่ดีมั่นคงมั่นใจ จะสมหวังสนับสนุนทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ แล้วเรามาดูว่า จะเป็นอย่างไรควรทำอย่างไร แล้วถึงจะบรรลุเป้าหมายคุณจะบรรลุเป้าหมายหรือยัง ไพ่มีข้อความอะไรจะบอกคุณ พร้อมแล้วเริ่มเลยเนี่ยให้คุณลองทำลองลองเสี่ยง ตอนนี้คือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่จะดำ ดำดิ่งลงไปอ่ะ อบรับความปรารถนาของคุณมุ่งมั่นอดทน เริ่มได้ที่คุณจะทำล่ะแล้วคุณจะพบข่าวดี ข่าวดีที่คุณจะได้รับคือความสุขความสำเร็จสมหวังด้วยตัวคุณเองทุกอย่างนะตอนนี้อยู่ที่ตัวคุณให้มั่นคงมั่นใจ แล้วอยากบอกอะไรคุณอีกนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่าอย่างไร ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับคือความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าบางคนบางท่านดูอึดอัด หรือไม่กล้าคิดกล้าตัดสินใจด้วยความคิดของคุณนะตอนนี้เผชิญอยู่เนี่ย ลองทำลองเสี่ยงเพราะชีวิตคุณกำลัง จะไปในทางที่ดีก้าวหน้า คุณเป็นครูทางจิตวิญญาณคุณมีความสามารถในการให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่น และปลุกพลังจิตวิญญาณแห่งตัวคุณเองด้วยเนี่ย เป็นพลังให้กับคนอื่นและตัวคุณเอง อันศักดิ์สิทธิ์ ที่มีอยู่ในตัวคุณเหมือนไพ่จะพูดถึงพลังงานความมุ่งมั่นของคุณการเรียนรู้และศึกษาที่จะส่งเสริมให้คุณบรรลุเป้าหมายในชีวิตและการเติบโตของคุณเองน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านางฟ้าเทวดาช่วยเหลือคุณอยู่ นะไพ่ก็ย้ำซ้ำอันนี้ก็พูดถึงที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่คุณนับถือทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนน่ะผลักดันคุณให้คุณเจริญก้าวหน้าเพียงแต่ด้วยตัวคุณเองเพราะมีพลังงานเนี่ยเหนื่อยล้ากับอึดอัด ที่ที่อยู่ในใจคุณน่ะให้ดูด้วยความคิดลงมือทำ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นเพราะใบแรกพูดถึงความ ผู้คุ้มครองปกป้องคุ้มครองความมั่นคง คุณเป็นหลักให้กับตัวเองพร้อมที่จะปกป้องคุ้มครองคนอื่นได้ตัวคุณเอง ใครสำเร็จสมหวังด้วยความอดทนมานะพยายามแล้วจะเป็นข่าวดีพูดถึงข่าวดีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้รับ แล้วไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกแนะนำ ช่วยแนะนำ บอกว่าอย่างไรจะเป็นอย่างไรหรือควรทำอย่างไรหรือจะเกิดอะไรขึ้น สัมผัสได้คุณสัมผัสได้ว่าสิ่งดีไม่ดีอยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจคุณลงมือทำ เรื่องอยู่ที่คุณเลือกให้เปิดใจเปิดกว้าง เรียนรู้ยอมรับเรื่องราวทุกอย่างเข้ามาไม่ว่าสิ่งดีสิ่งร้าย พร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงอะแล้วคุณก็รู้ว่า ทั้งดีหลายๆอยู่ที่คุณคุณสัมผัสได้รับช่วงต่อไป คุณจะได้รับช่วงต่อความก้าวหน้ารับผิดชอบ พัฒนาตัวคุณเอง อีกใบ สรุป พิเศษคุณได้รับพรพิเศษสิ่งพิเศษคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะตอนนี้ แล้วคุณมีความคิดมีความรู้ความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวคุณอีกมากมาย แต่สำหรับว่าอย่างไร ภาคภูมิใจนะจะได้รับความสุขข่าวดีแล้วทำให้คุณมีความสุขความก้าวหน้าภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจกับตัวคุณเองคนอื่นก็ภาคภูมิใจกับคุณ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ